สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้มาจากหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สาม บทที่ เก้า ฟังก์ชันที่นิยามจากผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ หัวข้อ เก้าจุดสี่ ฟังก์ชันเลอจองนะผลเฉลยของสมการเลอจอง หนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สามนะวางจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สามสิบ วันแรกนะ แจกฟรีนะไปที่ร้านเมปมาร์เก็ตนะ สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็รับหนังสือเล่มนี้นะแจกฟรีเอาไปได้เลย สามสิบ วันแรกนะ นับตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนนะ ขณะที่บันทึกคลิปนี้เนี่ยหนังสือยังแจกฟรีอยู่ การหาผลเฉลยในรูปแบบของอนุกรมกำลังนะศึกษาเพิ่มเติมได้จากบทที่แปด นะในหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สามนะหรือไปดูจากคลิปนะหมายเลข สอง สี่ หก สอง สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สอง สี่ สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง สาม แปดเนี่ย ผลเฉลยของสมการโคชีออยเลอร์นะ ผลเฉลยของสมการเลอจองนะการหาผลเฉลยในรูปแบบอนุกรมกำลังอนุกรมเทเลอร์ การหาผลเฉลยรอบจุดสามัญนะการหาผลเฉลยในรูปแบบอนุกรมกำลังโดยวิธีโฟเบนิอุส จะดูคลิปนี้ก็ได้นะหรือไปดูในหนังสือแจกฟรีก็ได้อยู่ที่บทที่แปด หัวข้อ เก้าจุดสี่ ฟังก์ชันเลอจอง สมการเชิงอนุพันธ์ในรูปแบบ หนึ่งลบ x กำลังสองคูณ y double prime ลบ สอง x y prime บวกกับ p คูณ p บวก หนึ่ง y เท่ากับศูนย์ p เป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์ สมการแบบนี้เนี่ยเรียกว่าสมการเลอจอง p เป็นสามนะตัวนี้ก็เป็นสิบสองอันนี้เหมือนเดิมนะ p เป็นสี่นะสี่ ห้า ยี่สิบ p เป็นห้า ห้า หก สามสิบ นะ เพราะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสมการเลอจอง ตัวอย่างการหาผลเฉลยของสมการเลอจองเนี่ยเมื่อ p เป็น สี่ นะ พอ p เป็นสี่ตัวนี้ก็เป็นเลขยี่สิบเนี่ย หนึ่งลบ x กำลังสองหารตลอดเนี่ยเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ของ y prime ก็คือลบ สอง x ส่วนหนึ่งลบ x กำลังสอง สัมประสิทธิ์ของ y ก็ยี่สิบส่วนหนึ่งลบ x กำลังสอง x เท่ากับศูนย์นะ จุดนี้นะบอกว่า px qx เป็นฟังก์ชันวิเคราะห์ที่จุด x เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x เท่ากับศูนย์เป็นจุดสามัญ เนื้อหาพวกนี้นะอยู่ในบทที่แปดของหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่สาม ก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ขณะที่บันทึกคลิปเนี้ยแจกฟรีอยู่เนี่ย หรือก็ไปดูคลิปที่บันทึกไว้แล้วที่แนะนำไว้ตอนต้น พอเราตรวจสอบแล้วว่าเนี่ย x เท่ากับศูนย์เป็นจุดสามัญการสมมุติอนุกรมกำลังก็สมมุติ y เท่ากับ ซิกมา n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite a n x กำลัง n y double prime diff สองครั้งก็เป็น n n ลบหนึ่ง a n x กำลัง n ลบสอง y prime ก็ n a n x กำลัง n ลบหนึ่งอันนี้ก็แทนค่า y เฉยๆการจัดรูปเนี่ย ทำกำลัง x ให้เท่ากันทำจุดเริ่มต้นให้เท่ากันนะเนื้อหาแบบนี้เนี่ยจะมีตัวอย่างเยอะในบทที่แปด นะพจน์นี้นะ n เริ่มที่ศูนย์นะมาเริ่มที่สองแทนได้เพราะว่า n เป็นศูนย์พจน์นี้หายไป n เป็นหนึ่งตัวนี้เป็นศูนย์นะมันตอนที่ n เป็นศูนย์ n เป็นหนึ่งหายไปเริ่มที่สองได้ นะอันนี้ก็ n เป็นศูนย์หายไปเริ่มที่หนึ่งได้ตัวนี้ลอกลงมาเฉยๆ กระจายสูตรแล้วนะหนึ่งคูณนะ x กำลังสองคูณเข้ามาที่นี่ก็กลายเป็น x กำลัง n นะตรงนี้ก็เอา สอง x เข้ามาข้างในก็กลายเป็น สอง n a n x กำลัง n ตัวนี้ยี่สิบเข้ามาละนะ จัดรูปพิชคณิตนะอันนี้เราเปลี่ยนจุดเริ่มต้นแทน n ด้วย k บวกสองนะ เพื่อจัด subscript ให้สอดคล้องกันนะอย่างเช่นพอเราแทนค่า n ด้วย n บวกสองเดี๋ยวตัวนี้ k บวกสองลบสองก็เหลือ k เฉยๆเดี๋ยวเปลี่ยน k เป็น n นะอนุกรมพจน์นี้ก็จะกลายเป็นพจน์ของ x กำลัง n นะตอนนี้นะอนุกรมตัวนี้ x กำลัง k ละนะเพียงก็เปลี่ยนเป็นตัว n ก็แทนค่าตรงไปตรงมานะ เปลี่ยน k เป็น n นะ x กำลัง n x กำลัง n จุดเริ่มต้นยังไม่ตรงกัน นะทำให้จุดเริ่มต้นตรงกันก็ดึงบางส่วนพจน์นี้ออกไปนะ ดึงตอนที่ n เป็นศูนย์ออกมาดึงตอนที่ n เป็นหนึ่งออกมาตรงนี้เริ่มต้นที่ n เป็นสองตรงนี้เริ่มต้น n เป็นสองละ จุดเริ่มต้นเหมือนกัน x กำลังตรงกันแล้วรวมเทอมได้ นะ ส่วนนี้ก็นะ ค่าคงตัวสัมประสิทธิ์ x กำลังหนึ่ง ด้านนี้เป็นศูนย์ก็หมายความว่าค่าคงตัวต้องเป็นศูนย์ได้สมการนี้ สัมประสิทธิ์ x กำลังหนึ่งต้องเป็นศูนย์ได้สมการนี้ สัมประสิทธิ์ x กำลัง n ในอนุกรมตัวนี้ต้องเป็นศูนย์ได้สมการนี้ บรรทัดนี้ก็เรียกว่า สูตรเวียนเกิดนะ recurrent relation อันนี้ก็ลอกมาดู ให้เห็นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะโดยการเทียบสัมประสิทธิ์อันนี้มาจากค่าคงตัวตัวนี้มาจากสัมประสิทธิ์ x กำลังหนึ่ง อันนี้มาจากสัมประสิทธิ์ x กำลัง n ในอนุกรมกำลัง เอ สาม เท่ากับลบ สาม เอ หนึ่ง เอ สอง เท่ากับลบ สิบ เอ ศูนย์ n บวกสองคูณ n บวกหนึ่งคูณ an บวกสองเท่ากับ n บวกห้าคูณ n ลบสี่ an เพราะฉะนั้นสูตรเวียนเกิดเนี่ย จะเห็นว่า subscript มันเลื่อนสองเท่าเห็นไหม n บวกสองแปลว่า เอ สอง n ขึ้นอยู่กับ เอ ศูนย์ เอ สอง n บวกหนึ่งขึ้นอยู่กับ เอ หนึ่งเนี่ยเพราะ subscript มันเลื่อนสองตำแหน่ง พิจารณาสูตรของ เอ ศูนย์ เอ สอง เอ สี่ กลุ่มเลขคู่นะกลุ่ม subscript เลขคู่ เอ สอง เท่ากับลบสิบ เอ ศูนย์นะ พอแทนค่า n เป็นสองก็ได้สูตรถัดไป นะ อันนี้มาจาก recurrent relation นะสูตรเวียนเกิด เอ สี่ ในเทอม เอ ศูนย์ แทนค่า n เป็นสี่นะ พจน์นี้เป็นศูนย์ไปแล้วเห็นไหม ก็แปลว่า เอ หก เป็นศูนย์เพราะ เอ หก เป็นศูนย์มันส่งผลให้นะ เอ แปด เอ สิบ เอ สิบสอง กลุ่มเลขคู่ปลายหางเป็นศูนย์หมดเลย นะเพราะฉะนั้นอนุกรมตัวแรกเนี่ยกลายเป็นพหุนามเฉยๆละ มันเลือก y หนึ่ง x เป็น เอ ศูนย์ บวก เอ สอง x กำลังสองบวก เอ สี่ x กำลังสี่ปลายหางด้านนี้ศูนย์หมดละ เขียน เอ สอง ในเทอม เอ ศูนย์ เขียน เอ สี่ ในเทอม เอ ศูนย์ ดึง เอ ศูนย์ ออกไปนะ เอ ศูนย์ นั้นน่ะเลือกเป็นหนึ่งก็ได้นะเป็นสองก็ได้นะเหตุที่เลือกเป็นสามส่วนแปดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับ พจน์ทั่วไปของพหุนามเลอจองหรือฟังก์ชันเลอจอง มันพอเลือก เอ ศูนย์ เป็นสามส่วนแปด y หนึ่ง x ก็เลยเป็นพหุนามตัวนี้นะ จะเรียก พหุนามเลอจองก็ได้เรียกฟังก์ชันเลอจองก็ได้ ต่อไปพิจารณาสูตรของเนี่ย A กลุ่ม subscript เลขคี่ เอ หนึ่ง เอ สาม เอ ห้า เอ เจ็ด จากสูตรเวียนเกิดนะ จากสมการเนี่ยนะ ถ้าแทน n ด้วยสองได้ เอ สาม แทน n ด้วยสี่ได้ เอ ห้า แทน n ด้วยหกได้ เอ เจ็ด เพราะเราก็เขียนสมการแบบนี้เนี่ยนะ ต่อเนื่องกัน n บรรทัด ต่อไปด้านซ้ายคูณกันก็สาม ห้า เจ็ดคูณถึง สอง n บวกหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สอง n บวกหนึ่ง สอง สี่ หกถึง สอง n สอง สี่ หกถึง สอง n เอ สาม เอ ห้า ถึง เอ สอง n บวกหนึ่ง ด้านนี้ก็เป็นหก แปด สิบถึง สอง n บวกสี่ ลบสาม ลบหนึ่ง หนึ่งถึง สอง n ลบห้า เอ หนึ่ง เอ สาม เอ ห้า ถึง เอ สอง n ลบหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ถึง สอง เอ็น บวกหนึ่ง อันนี้ สอง สี่ หก ถึง สอง เอ็น รวมกลุ่มกันก็กลายเป็น สอง เอ็น บวกหนึ่ง factorial เอ สาม เอ ห้า จนกระทั่งก่อนตัวนี้นิดนึงเนี่ยนะตัดทิ้งกับทางด้านนี้ละด้านนี้เลยเหลือ a สอง n บวกหนึ่ง ด้านนี้เหลือ a หนึ่งนะ กลุ่มทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะจัดรูปแล้วได้เป็นสองกำลัง n สาม สี่ ห้า ถึง n บวกสองนะด้านนี้ลบสามลบหนึ่ง หนึ่ง นะถึง สอง n ลบห้า จัดรูปแล้วได้พจน์นี้ ขณะนี้เราได้พจน์ของนะ a subscript สอง n บวกหนึ่ง ในเทอมของตัวเลขในเทอมของ n คูณกับ a หนึ่ง นะตัวนี้ผลคูณก็เขียนในรูปของ product แบบนี้นะจะได้มองดูเป็นโครงสร้างที่สั้นลง y สองเนี่ยเลือกเป็น a หนึ่ง x กำลังหนึ่ง a บวก a สาม x กำลังสาม บวก a ห้า x กำลังห้าเนี่ย a สอง n บวกหนึ่งแทนค่าด้วยเทอมทั่วไปละเนี่ย เพราะฉะนั้น y สองเนี่ยจะกลายเป็น อนุกรมอนันต์ เพราะฉะนั้นผลเฉลยของสมการเลอจองเนี่ย yx เท่ากับ c หนึ่ง คูณ y หนึ่ง x บวก c สอง คูณ y สอง x นะ y หนึ่ง x นะเป็นพหุนาม y สอง x เป็นอนุกรมอนันต์อันนี้คือผลเฉลยทั่วไปของ สมการเลอจอง นะ ในทำนองเดียวกันนะถ้า p เป็นศูนย์โดยการจัดรูปพิชคณิตนะจะพบว่า y หนึ่ง นะ เป็นหนึ่ง y สอง เป็นอนุกรมอนันต์ แต่ถ้า p เป็นหนึ่งนะพจน์นี้เป็น สอง y นะ y หนึ่ง เป็นอนุกรมอนันต์ y สอง เป็น x นะ p เท่ากับสองตัวนี้จะกลายเป็น หก y พจน์นี้เหมือนเดิมนะอันนี้ หก y ผลเฉลยส่วนที่เป็นพหุนามนะ y สอง เป็นอนุกรมอนันต์ p เป็นสามและลักษณะก็จะสลับกันแบบนี้นะ แต่มีข้อสังเกตอันหนึ่งก็คือ p ศูนย์นะหนึ่งคูณ x กำลังศูนย์ p หนึ่ง x กำลังหนึ่ง p สอง นะสิ้นสุดที่ x กำลังสอง p สาม ตัวนี้สิ้นสุดที่ x กำลังสาม เพราะฉะนั้นสมการเลอจองนะจะมีส่วนหนึ่งเป็น พหุนามนะจะมีผลเฉลยส่วนหนึ่งเป็นพหุนามผลเฉลยอีกสูตรหนึ่งเป็นอนุกรมอนันต์ บทนิยาม เก้าจุดสี่จุดสาม สมการเลอจอง หนึ่งลบ x กำลังสอง y double prime นะลบ สอง x y prime บวกด้วย n คูณ n บวกหนึ่ง y เท่ากับศูนย์เนี่ย จะมีผลเฉลยสองส่วนคือส่วนพหุนามและอนุกรมอนันต์ นะ ส่วนพหุนามนะนิยมแทนด้วย พี เอ็น เอ็กซ์ นะส่วนที่เป็นอนุกรมอนันต์นิยมแทนด้วย คิว เอ็น เอ็กซ์ นะ พี เอ็น เอ็กซ์ เรียกว่าพหุนามเลอจองอันดับ n ชนิดที่หนึ่ง คิว เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยฟังก์ชันเลอจองชนิดที่สอง นะต่อไปถ้าเราพบสมการเลอจองเนี่ยหนึ่งลบ x กำลังสอง y double prime ลบ สอง x y prime บวกเนี่ย p คูณ p บวกหนึ่ง y เท่ากับศูนย์เนี่ย ผลเฉลยในเทอมของพหุนามเนี่ย p ศูนย์ x คือหนึ่ง p หนึ่ง x คือ x กำลังหนึ่งนะ p สอง x คือลบหนึ่งส่วนสองบวกสามส่วนสอง x กำลังสอง นะ ของเหล่านี้เรียกว่า พหุนามเลอจองนะหรือฟังก์ชันเลอจอง ตัวอย่าง เก้าจุดสี่จุดหนึ่ง เนี่ยจงหาผลเฉลยของสมการเลอจอง แล้วก็แก้สมการหาค่า n เนี่ยสิบสอง มาจากสามคูณสี่ n เป็นสาม ผลเฉลยทั่วไปคือ เค หนึ่ง พี สาม เอ็กซ์ บวก เค สอง คิว สาม เอ็กซ์ นะ ส่วนนี้คือพหุนามเลอจอง ส่วนนี้คืออนุกรมอนันต์ สูตรที่ใช้นะหา พี เอ็น เอ็กซ์ นะ Rodrik Formula x กำลังสองลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง n หาอนุพันธ์ n ครั้ง เสร็จแล้วก็หารด้วย n factorial สองกำลัง n เพราะฉะนั้นพอ n เป็นสองเนี่ยใช้สูตร Rodrik อันนี้ก็คือ พี สอง เอ็กซ์ n เป็นสามใช้สูตร Rodrik อีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือ พี สาม เอ็กซ์ นะ n เป็นสี่ เพราะฉะนั้นการหา พี เอ็น เอ็กซ์ สามารถหาได้โดยใช้สูตร Rodrik เนี่ย การใช้เครื่องคิดเลขนะ Mathematica นะคำสั่งก็คือ traditional form series แล้วก็เลอจอง มีตัว p ตัวใหญ่ตัวนี้ด้วยนะ พี ศูนย์ x หนึ่ง พี หนึ่ง x x กำลังหนึ่ง พี สอง x ลบหนึ่งส่วนสองบวกสามส่วนสอง x กำลังสองทั้งคำสั่งนี้นะช่วยในการหา พหุนามเลอจอง หรือฟังก์ชันเลอจองนะใช้เครื่องคิดเลข Mathematica นะถ้าไม่มี Mathematica ก็ไปใช้ Wolfram Alpha หาได้เหมือนกัน นะหรือไปใช้โปรแกรมฟรี Maxima นะ เลอจองนะ พี ศูนย์ x ได้หนึ่ง คำสั่งนี้คือกระจายสูตรนะ กระจายสูตรเลอจองนะ พี หนึ่ง x กระจายสูตรเลอจอง พี สอง x นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สี่นะ มาจากเนื้อหาบทที่เก้านะ ฟังก์ชันที่เป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะ ฟังก์ชันแกมมาฟังก์ชันเบต้า ฟังก์ชันเบสเซลนะคลิปนี้ฟังก์ชันเลอจอง หนังสือนะ ขณะที่บันทึกคลิปวันนี้เนี่ยนะ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนังสือยังแจกฟรีอยู่ สนใจก็ไปหยิบ นะ เนื้อหาบทที่ แปด หาผลเฉลยในรูปแบบอนุกรมอนันต์บทที่ เก้า นะฟังก์ชันที่เป็นผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะ แล้วก็สนใจสาระน่ารู้นะคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ก็ติดตามคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ